บ้านยายมืดสนิททั้งคืนเลย แย่แน่เลย
โอ้ยาย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เรื่องแค่นี้เอง อ๋อ แป๊บหนึ่งนะยาย นี่จะยาย เบอร์โทรฉัน ฉันจดไว้ให้ยายเนี่ย เผื่อยายอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ย ยายโทรหาฉันได้ตลอดเลยนะ
โห พ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆนะ ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
จ้า ขอบคุณนะยาย เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ หรือแม้แต่บางครั้ง เวลาคุณเจอคนจรจัด คุณก็ไม่รอช้า ที่จะเข้าไปมีน้ำใจกับพวกเขา